ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับในช่อง IJACK ช่างบ้านนอกซ่อมไปเรื่อย เหมือนเดิมนะครับทุกคนทุกท่าน วันนี้นะครับผมพามาดูกับ เจ้าเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เจ้าของแจ้งว่าขับมาอยู่ดีๆก็ วูบดับไปเลยนะครับ ก็ ส่งให้ผมมาตรวจ เช็คดูเนาะว่ามันเกิดสาเหตุอะไรนะครับ ผมก็ได้ทำการ แกะชิ้นส่วน body มันออกนะครับ แล้วก็ลองเช็คไปเบื้องต้นนิดนึงแล้วนะครับ ก็ ดูในระบบของ เอ่อหัวเทียนระบบไฟนะครับ แล้วก็ ระบบ น้ำมันนะครับ ก็หัวฉีดเนาะ ไฟนะครับ มาปกตินะครับ แรงอัดก็ มีนะครับ ผมก็เลยมาเริ่มต้นที่ ปั๊มติ๊กก่อนเลยนะครับ พาเพื่อนๆไปชมด้วยกันนะครับ ก็เป็นปัญหาโลกแตกอีกปัญหาหนึ่งเนาะ ก็เพื่อนๆดูเกจนะครับ ปั๊มติ๊ก อ่าปกตินะครับ ก็คือปกติของมันจะสร้างแรงดันอยู่ที่สาม แล้วก็จะลดลงมาเหลือประมาณนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ปั๊มติ๊กโอเคนั้นเพื่อน ทีนี้ก็มาดูที่รถนะครับ อ่าก็ไฟเครื่องก็โชว์ปกตินะครับ ไฟเอนจินไม่ไม่ได้ติดค้างอะไรเนาะก็ หลังจากนี้ผมก็จะทำทำการ จำสายตรงตรงนี้นะครับปลั๊ก service ของเขานะครับ ก็ สายเดิมนะเพื่อนๆ อย่างที่ผมเคยบอกก็จะเป็นสายน้ำเงินเนาะ แล้วก็สายสีเขียวคาดดำนะครับ มันจะอยู่ อยู่แถบซ้ายเนาะแถบซ้ายที่มันมีเดือยตัวล็อกนี้เนาะตั้งเดือยตัวล็อกขึ้นข้างบนนะครับ ก็จำสองเส้นนี้เนาะ สองเส้นนี้เข้าหากันเพื่อเรียกดูโค้ดนะครับเพื่อนๆ สายไฟหนึ่งเส้นนะครับ ก็ตัดออกมาประมาณสักสามนิ้วนะครับ แล้วก็ปอกสาย ให้มันเสียบได้นะครับ เสียบอยู่ในตำแหน่งนี้เนาะ ข้างซ้ายนะครับ ไปเราไปดู เอ่อกุญแจต่อนะครับ อ่ะเพื่อนๆนับได้กี่ครั้งนะครับ มันกระพริบกี่ครั้งเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครั้งนะครับเพื่อนๆ มันกระพริบรหัสแปดเนาะ แปดก็ อ่า เป็นตัวของ TPS นะครับ แมพเซ็นเซอร์ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ อ่า มีอาการผิดปกตินะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ อ่า เช็คในแบบของผมเนาะว่าผมเช็คประมาณไหนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ได้รับชมนะครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีอาการแบบนี้นะครับ ในรถของตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปลดแมพเซ็นเซอร์นี้ออกเนาะ อ่า เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คไฟจากขั้วนี้ก่อนนะ เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ เอ่อ ปลั๊กเนี่ยเพื่อนๆดึงออกมาเนาะ อยู่ในสภาพแบบนี้เนาะ แล้วก็หงายขึ้นมาเลยนะครับ ปลั๊กบนเนี่ยมันจะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ไฟที่มาเลี้ยงแมพเซ็นเซอร์นะครับ ก็คือมันจะวัดได้ประมาณเป็นไฟ ดี ซี ห้า โวลต์นั่นเพื่อน ส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือเป็นไฟที่ส่งสัญญาณจากตัวเนี้ยออกมานะครับ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มันจะมีไฟ standby อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ นั้นเพื่อน ศูนย์จุดสี่ โวลต์นะครับ ส่วนไอ้ข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นกาวเนาะ เป็นกาว <coughs> โอเค เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ ครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็เสียบสายไฟเส้นบนอย่างที่ผมบอกเนาะ ไฟเลี้ยงเนาะ เสียบออกมาไว้รอนะครับ แล้วก็มีมิเตอร์หนึ่งตัวเนาะ ดำแดงก็เอาสายลบนะครับ สายลบผมก็จิ้มมาตรงนี้นะครับ จิ้มที่โครงได้เลยนั้นเพื่อน แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ อ่ะ ดูพร้อมกันนะครับ โอเคนะครับ ไฟมา สี่จุดเก้าเก้า ก็คือ ห้า โวลต์เนาะ ตีไป ห้า โวลต์ โอเค ไฟมาปกตินะครับ หลังจากนี้เราก็จะเช็คไฟที่จะออกจากแมพเซ็นเซอร์เนาะเพื่อนว่ามันมีไฟออกไหม เราจะจิ้มแบบนี้วัดเลยไม่ได้นะครับ เราต้องเอาไปเสียบเข้าแมพเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ ถึงจะมีกระแสที่มันส่งออกมานะครับ ก็วิธีการทำของผมก็คือ เดี๋ยวหาสายไฟเนาะ เส้นเล็กๆนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้แหละเพื่อนๆ แล้วก็ดึงเส้นมันออกมาสักสองเส้นเป็นแบบนี้นะครับ สองเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออก แล้วก็เอาเสียบไปในเส้นสัญญาณนั้นเพื่อน เส้นกลางนะครับ เล็กๆก็พอนะครับ แล้วก็พับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะมีเส้นออกมาให้เช็คนะครับ ก็เรามาเช็คใหม่นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ แล้วก็เอาสายสีแดงวัดกับตรงนี้นะครับ สายกาวก็จิ้มที่เดิมนะครับ จิ้มตรงนี้เนาะที่เดิม ตัวนี้นะครับ ชม แตะแล้วไม่มีไฟมานะเพื่อน อ่า ไม่มีไฟมาแสดงว่า TPS แมพเซ็นเซอร์ ตัวเนี้ยคือไม่ไม่ได้ทำการส่งสัญญาณออกมาเนาะ เดี๋ยว พอรู้แบบนี้แล้วผมก็ จะ เปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกันเหมือนเดิมนะครับ แป๊บหนึ่งขอผม เตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็ดึงออกได้เลย ครับ ตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่ เมื่อกี้เราวัดถึงไฟนะครับ ไฟเส้นบนนะครับ ไฟที่เข้ามาเลี้ยงนะครับ ไฟมาปกตินะครับ แล้วก็ เส้นลวดอันเดิมเลยนะครับ จิ้มเข้าไป อ่า โอเค แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวใหม่นะครับ แตะ อ่า เห็นไหมครับ มีไฟอยู่ ศูนย์จุดสี่ โวลต์เนาะ อ่า ทีนี้ เริ่มไม่ถนัดแล้ว อ่า เพื่อนๆเห็นอยู่เนาะ ดูนะครับ ไม่ถนัดเลย ช้าหน่อยนั้นเพื่อน โอเค อ่ะ เมื่อเราแตะได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ แล้วเราก็ทำการบิดคันเร่งดูนั้นเพื่อน ถ้าของดีมันจะต้องค่อยๆขึ้นตามคันเร่งเนาะ อ่า แบบนี้คือใช้ได้นั้นเพื่อน นี่เลยปกติของเขานะครับ ปล่อยแล้วก็เร่ง นี่นะครับ ปล่อยแล้วก็เร่ง อ่า โอเค แบบนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันเลยเนาะเพื่อนเนาะผมก็จะเอาสายนี้ออกนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย เสียบแน่นเลยนะครับ แปะเลยนะครับ โอเค ล็อกแล้ว ไม่ได้ยินเสียงเนาะ ล็อกนิ่มมากเลย ทีนี้เรามาเปิดสวิตช์กุญแจดูใหม่นะครับครับ ก็ยังค้างอยู่ที่รหัสแปดน้อนเพื่อน แล้วเพื่อนๆก็มารีเซ็ตตรงนี้นะครับ ปิดกุญแจนั้นเพื่อน แล้วก็เปิดกุญแจ แล้วก็ดึงสายนี้ออกนะครับ หนึ่งสาย แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ในเวลา ห้าวินาทีนะครับ ก็ประมาณสัก ดึงเสียบเข้าไปตอนประมาณสัก สักสามวิอะครับ สามสี่วิอะ ดึงออกแล้วก็รีบเสียบเข้าไปนะครับ เริ่มนะเพื่อนอ้าวทีนี้มาดูสถานะนะครับ อ่า มันกระพริบแบบเป็นจังหวะรัวๆยาวๆแบบนี้คือเราทำสำเร็จนั้นเพื่อน ถ้าเพื่อนๆทำไม่สำเร็จก็ทำใหม่นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะมาปิดเนาะ ปิดแล้วก็เส้นนี้ก็ยังคงค้างไว้แบบนี้นะครับ ค้างไว้แบบนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ แล้วก็ทำการปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็เอาสายไฟเหมือนเดิมเนาะ มาจ้ำตัวเซ็นเซอร์ตรงฝั่งเกียร์นะครับ น่าจะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิเนาะเพื่อน อ่ะ มันจะมีสองรูนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย อันนี้เราจะทำการรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับ ก็คือ รีเซ็ตลิ้นเร่งนะครับ อ่า พอได้แบบนี้แล้ว อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่นะเพื่อน เดี๋ยวเราเปิดกุญแจปุ๊บนะครับ ก็ดึงออกภายในห้านาที ห้าวินาทีนะครับ ดึงออกทั้งสองอันเลยเนาะ โอเค โอเค ก็จะกระพริบแบบนี้ก็หมายถึงว่าสำเร็จนะครับเพื่อนๆ พอสำเร็จแล้วเราก็ เสียบกลับเข้าไปที่เดิมนะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวผมขอเสียบก่อนนะครับ เสียบกลับไปที่ตำแหน่งเดิมเลย หลังจากที่เราเสียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาดึงตัวนี้ออกเนาะ ปั๊บ แล้วก็เปิดกุญแจนะครับ อ่า โค้ดไฟไม่ติดแล้วนะครับ ก็คือเป็นสถานะปกติไฟ engine โชว์ตอนเปิดแล้วก็จะดับลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเนาะเพื่อนเนาะ อันนี้คือการเรียกดูโค้ดนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค รถคันนี้ ติดโค้ดเจ็ดนะครับเพื่อนๆ อ่า ทีนี้เราก็จะมาลบโค้ดนั้นเพื่อนก็ เพื่อนๆเปิดกุญแจค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกเส้นหนึ่งเนาะ นับหนึ่งถึงห้าวินะครับ หนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งเป็นสอง หนึ่งเป็นสาม หนึ่งเป็นสี่ หนึ่งเป็นห้า นับในใจนะครับ แล้วก็เสียบกลับขึ้นไปเนาะเพื่อน อ่า เสียบไปแล้วนะครับ อ่า สังเกตดูไฟ ไฟหน้าปัดมันจะกระพริบทีๆเลยเนาะ ทีนี้มันจะไม่กระพริบแบบหนึ่งถึงเจ็ดแล้วก็หยุด แล้วก็ขึ้นมาอีกหนึ่งถึงเจ็ดแบบนี้เนาะ แบบนี้ถือว่าสำเร็จนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนี้เราก็จะทำการรีเซ็ตค่าเดิมต่อเนาะ เมื่อเราลบโค้ดเสร็จนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจเพื่อน ตรงนี้ก็ยังคงค้างไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาทำการ ถอด เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องเนาะอยู่บริเวณ ใต้นี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดแป๊บนึงนะ เพื่อนๆก็ถอดเซ็นเซอร์น้ำมันที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งจานไฟนะครับออกออกมานะครับ ผมผมไม่ได้ถอดตัวนี้เนาะ ผมล้วงไปถอดนะครับเพื่อนๆก็ถอดได้นะค่อยๆค่อยๆถอดนะครับมันจะมีที่บีบอยู่ตรงนี้เนาะ บีบแล้วก็ปลดออกมานะครับสองมือเนาะ ตำแหน่งนี้เราอยู่ที่ปิดกุญแจอยู่นั้นเพื่อนเราก็เสียบไปนะครับ อ่า เสียบจ้ำไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็จะไปทำการเปิดกุญแจเนาะเพื่อจะรีเซ็ตนะครับแล้วก็ นับในใจเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งถึงห้านะก็เท่ากับห้าวิแล้วก็ดึงออกทั้งคู่เลยนั้นเพื่อนดึงออก นะครับ ลุยเพื่อน โอเค ดึงออกสองอันเลยนะครับเพื่อน มาดูหน้าจอครับกระพริบรัวๆครับ แบบนี้สำเร็จนั้นเพื่อน อ่าแบบนี้สำเร็จครับ เสร็จแล้วเราก็จะปิดกุญแจนะครับ เสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปเลย เดี๋ยวผมขอล้วงใส่ก่อนนะครับ เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนั้นเพื่อนทีนี้ผมยังไม่เอาออกนะ ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็เรามาทำการเปิดกุญแจเนาะ อ่าไฟติดค้างแล้วนะเพื่อน ติดค้างไม่กระพริบก็คือ ตอนนี้เราทำขั้นตอน ทั้งลบโค้ดแล้วก็รีเซ็ตเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะปิดกุญแจอีกครั้งเนาะ อันนี้คือไม่กระพริบแล้วนะไม่ติดโค้ดแล้วนะ อ่ะ แล้วก็มาดึงตัวนี้ออกนะครับ โอเค เปิดออกเรียบร้อยทีนี้เราไปเปิดกุญแจอีกทีเนาะ เราจะเห็นได้ว่า สัญลักษณ์ไฟเครื่องเนี่ยจะโชว์มาพร้อมกับไฟ ไฟเกียร์ว่างเนาะปึ๊บแล้วมันก็ ไฟเครื่องก็จะดับไปเนาะเป็นสถานะปกตินะครับเพื่อน โอเค ทีนี้เรามาเทสกันเลยนะครับเพื่อนๆว่า จะสตาร์ทติดไหมเนาะ ก็เปิดกุญแจนั้นเพื่อน ดับนะครับ เป็นปกติเนาะ โอเค โอเค จากที่ไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็เร่งไม่ค่อยขึ้นเนาะ เดินเบาได้นะครับ ติดง่ายนะครับเพื่อน ขออีกทีนะ อ่า ก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์นี้เนาะ ก็ ลองลองเช็คโค้ดดูก่อนเนาะว่ารถติดโค้ดหรือเปล่านะครับ อย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นเนาะ หลังจากที่เช็คไฟเช็คหัวเทียนแล้วเนาะ ก็ คลิปนี้ก็จะสั้นนะครับ ก็เพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้เนาะ ไว้ ดูแลรถของเพื่อนๆเองเนาะ ยามมันเป็นปัญหานะครับ จะ ใช้สอยแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ดูคลิปผมเป็นแนวทางเนาะ แล้วก็ เพื่อนๆก็ลองทำดูเนาะ ถ้าได้ก็เราก็ไม่ต้องไป ที่อู่ที่ร้านนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆได้ แก้ไขให้ตัวเองได้ด้วยนะครับ ก็ เป็นไงครับ เพื่อนๆ คลิปนี้ถ้า เหมือนเดิมนะครับ ถ้าดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง IJACKช่างบ้านนอกซ่อมไปเรื่อยด้วยนะเพื่อนๆนะ ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับ สวัสดีครับ
如烟。